เบิ่งตุ่มเปิดเปิงและเปิดเปิงดนดนเสียงน้ำทั่วสักคนสอนให้คนทำดี คิดดีและพูดดีทำดี
ธรรมดาแล้ว
คนดีมาเด้อมาเบิ่งหึงหึงจังพ่อบุญนั่นจังแม่นดี
เห็นไหมครับ จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นเสี้ยนแข็งแต่ของเรากรอบ
แม่นดีและบุญนั่นเจ้าแม่นดีหลวงพ่อโอเพิ่นเทศบุญนั่นจังแม่น
สามารถ เคี้ยวทานได้เลย
แหนเลยแหนเลยเด้
ครับ
บ้านเรา นั้นเป็นบ้าน
เพราะว่า
หักกินเลย
นาอยู่กันพร้อมหน้าก็บ่อืดงาน
ไม่ต้องปอกหักทานได้เลยปอกทำไมเพราะว่ามันเซลล์มันนั่นอยู่แล้ว
ตาก
เจริญธรรม ทุกคนที่ดูหรือว่าชมรายการ ของ Boonniyom TV อยู่นะครับ วันนี้หรือว่าตอนนี้เราจะเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ผักคะน้า เพราะว่าผักคะน้าทั่วๆไปเนี่ย วิธีการปลูกเนี่ยส่วนมากแล้วเราต้องยอมรับว่าเรื่องของสารเคมีเป็นอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องของ ปุ๋ยเคมีและยาเคมีแต่ตอนนี้เราอยากจะให้อีกมุมมองหนึ่งก็คือมาดูซิว่าการที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวไม่ใช้ยา ฆ่าแมลงแม้แต่หยดเดียวว่าคุณภาพของคะน้าจะเป็นอย่างไร ก็คือหลักการง่ายๆว่า ไม่ว่าจะเป็นเม็ด สายพันธุ์ ของบริษัทไหนขอให้เป็นต้นคะน้าสามารถทำได้ทุกอย่าง บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เม็ดธรรมดามันไม่ใช่เม็ด ทั่วๆไปท้องตลาดอาจจะเป็นเม็ดพิเศษจริงๆแล้วไม่ใช่เราใช้เม็ดซองทั่วๆไปนะครับเพียงแต่ว่าเราเข้าใจว่าวิธีการทำเนี่ยเราจะเปลี่ยนเซลล์ทั้งหมด คำว่าเปลี่ยนเซลล์ทั้งหมดเนี่ยผมจะใช้เรื่องของจินตนาการมนุษย์เราเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยผมกินเนื้อสัตว์ พอเสร็จแล้วณวันนี้เนี่ยเราถูกเปลี่ยนแนวความคิด เปลี่ยนอาหารคือมากินมังสวิรัติมากินผักเพราะฉะนั้น ผมก็ศึกษาว่าตัวเองเนี่ยในเมื่อเรามากิน มังสวิรัติกับช่วงกินเนื้อสัตว์ร่างกายของเราเป็นยังไง สภาพจิตใจสภาพร่างกายการทำงานของเราเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าการทำงานของเราเนี่ยหนึ่ง สุขภาพเราดีแข็งแรง แล้วโรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่มีเราทำงานตลอดวันสามารถทำได้โดยแข็งแรงเพราะฉะนั้นผมจึงใช้วิธีการก็คือจากใช้สารเคมีในต้นคะน้ามาเป็น ใช้เรียกว่าอินทรีย์ใช้อินทรีย์วัตถุมาหมักแล้วก็เอามาปลูกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพของขบวนการที่มันเป็น อินทรีย์ 100% โดยเปลี่ยนเซลล์พืชโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาเคมีเลยแล้วต้นหนึ่งเนี่ยถ้าเราจะขายจริงๆเนี่ยโลละเท่าไหร่ต้นหนึ่งขายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูต้นนี้ก่อน ครับทีนี้เราจะ ให้ได้เห็นภาพว่าการที่เราเปลี่ยนจากเคมีมาเป็นอินทรีย์เนี่ย สภาพต้น สภาพความกรอบ สภาพรสชาติ สภาพของผิว ว่าแตกต่างกับ เคมีอย่างไร ถ้าหากว่าต้นนี้ถ้าเป็นเคมีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะกินได้หรือเปล่า แต่ ถ้าเป็นอินทรีย์แล้วเนี่ย เซลล์พืชจะเปลี่ยนหมดเราจะเห็นสภาพอย่างเช่นผมถอนมาต้นนี้นะครับ เวลาเรากิ่งส่วนมากแล้วเวลาเราจะบริโภคเราต้องเอามีดปอก แต่ของเรานี่แม้กระทั่งใบนี้ถือว่าใบแก่ละใบล่างถือว่าใบ ค่อนข้างจะเหนียวและแก่ละแต่เราจะหักให้ดูนะครับว่า ของเรานี่จะเหมือนกับผักอ่อนๆเพิ่งเกิดเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่คือจะให้เห็นภาพเลย เพราะฉะนั้น ส่วนใบต่อไปเนี่ย เมื่อใบมันโตขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะมีเซลล์แข็งขึ้นแต่ของเรานั้น ก็สามารถหักกรอบเหมือนกับ ถั่วฝักยาว นะครับ นี่ครับ นี่คือวิธีการปลูก คะน้าของเราทีนี้เราจะให้ดูเรื่องของเซลล์นะครับ เรื่องของเซลล์ก็คืออย่างเช่นพอเรา ดึงออกมาแล้วนะครับ เปลือกจะค่อนข้าง หนา ถ้าหากว่าเราทานเนี่ย มันจะนุ่มเพราะว่ามันเหมือนกับว่าลักษณะ ถ้าพูดภาษาแล้วเรียกว่าเปื่อยเลยนะครับเปื่อยเลยเนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นใบเนี่ยจะกรอบนุ่มแล้วสามารถใบใหญ่ขนาดไหนแก่ขนาดไหนก็สามารถทานได้เลยนะครับ
ลองกินให้ดูสักคำได้
แกะไปลึกเก็บของหอยแล้วลูก
กินเลย รสชาติ
รสชาติหวานครับกรอบ
หวานนะ เออ โอ้เป็นไงบ้างครับ
เวลาเคี้ยวจะกรอบนะครับจะกรอบ
ครับ กรอบดีครับ
ใบก็สามารถ
ไม่มีกลิ่นฉุนเลยครับ
ฉีกกินได้เลยครับ
อันนั้นลองกินใบเลยได้เคี้ยวใบไปเลยใบหน่อย <laughs> เออ
โอ้โหเสียง
อย่างสดๆ
ครับ
หวานครับ
หวานหวาน
ที่มันหวานเพราะว่าหนึ่งเรื่องของสารอาหารเราเรียกว่าอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมของพืช
อืม
เพราะฉะนั้นในกระบวนการหมักน้ำจุลินทรีย์ของเราเนี่ยมันมีกระบวนการหมักที่ได้สารอาหารครบ ก็คือได้ทั้งไนโตรเจนได้ทั้งฟอสฟอรัสได้ทั้งโพแทสเซียมเรื่องอาหารหลัก ได้ทั้งแคลเซียมแมกนีเซียม กำมะถันได้ทั้งอาหารรอง ได้ทั้งโบรอนแมงกานีสเหล็กทองแดงสังกะสีจิบเบอรินนั่นคืออยู่ในอาหารเสริม เพราะฉะนั้นพืช มนุษย์สัตว์ถ้าได้อาหารครบถ้วน ไม่ว่าจะเรื่องของความแข็งแรงเรื่องร่างกายสมบูรณ์เรื่องของป้องกันโรคและแมลงสามารถเทียบเท่ากันเลยหมดเลย นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูลำต้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ต้นใหญ่นะครับอันนี้ถือว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ต้น ธรรมดาแล้ว เห็นไหมครับ
อืม
จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นเสี้ยนแข็งแต่ของเรากรอบ สามารถ เคี้ยวทานได้เลย
เห็นแล้วเห็นเลยเนี่ย
กรอบ
โอ
ครับ
้
เพื่อจะได้รู้ว่าความกรอบเป็นยังไง เพราะว่าที่เราเก็บข้อมูลมาเนี่ยเด็กแค่ขวบเดียวเนี่ยกินแบบไม่ยอมทิ้งเลย
อ่า
นะครับนี่คือสิ่งที่เราให้เห็นภาพว่าทำไมเราไม่หันกลับมาใช้เรื่องของระบบ ชีวภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องอยากจะทำแบบนี้เราก็เปิดกว้างสามารถศึกษาเรียนรู้ได้เพราะว่า ช่อง Boonniyom TV ของเราเปิดเผยความจริงความรู้ที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครคิดว่าณวันนี้ร่างกายของเราสู้ไม่ไหวเกี่ยวกับเรื่องเคมี ลอง ทบทวนดูครับว่า เราสามารถเดินก้าวต่อไปได้โดยเปลี่ยนแนวความคิดแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าเมื่อกลัวเคมีแล้วปลูกผักไม่ได้เลิกปลูกผัก เลิกทำกสิกรรมไม่ใช่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนแนวคิดว่าต่อไป เราจะไม่ใช้สารเคมีแต่เราสามารถทำเรื่องของเกษตรทำเรื่องของกสิกรรมต่อไปได้ครับผม นี่คือกระบวนการ
ถามหน่อยว่าไอ้ต้นอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าบ้านในเมืองก็ใส่กระถางเนี่ยจะสามารถปลูกได้งามงี้ได้ป่ะ
ครับผม ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโต
อ๋อ
โดยเฉพาะถามว่าคะน้าเนี่ยตอนนี้ขายกันโลเท่าไหร่เอาละผมให้โลละ30 บาท
อืม
ของเราต้นหนึ่งเนี่ยผมเคยขายนะครับเนี่ยต้นขนาดนี้ครับไม่ต้องใหญ่มาก ใส่ถุงที่เขาใส่ผัก10 โลเรานำต้นเนี่ยครับใส่ลงไปต้นละ ถุงต้นละถุงแขวนขายครับต้นละ40-50 บาท เพราะว่าทุกคนอยากจะลองรสชาติเกี่ยวกับเรื่องคะน้าที่มันไม่มีที่ไหนแล้วครับ นะครับ
อืม
ที่คะน้าจะกรอบ
แล้วกินสดกินสดได้เลยนะ
นุ่ม อร่อยมากโดยเฉพาะผมไม่อยากให้ไปปรุงรสเกี่ยวกับเรื่องความร้อน ต้องทานสดๆไม่ว่าจะทำน้ำปั่นคะน้านี่จะไม่มีส่วนในการทำน้ำปั่นเพราะว่ากลิ่นจะฉุนแต่ว่าของเรานี่ไปปั่นน้ำปั่นแล้ว กลิ่นคะน้าแทบไม่มีเลยนะครับเห็นไหมครับดูโบลอนครับ โบลอนก็คือความหนาของเนื้อ นะครับความหนาของเนื้อ ถ้าเกิดว่าท่าน ไม่เข้าใจคำว่าโบลอนโบลอนมันคืออะไรผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึง ว่าคำว่าโบลอนก็คือถ้าหากว่าท่านปลูกเกี่ยวกับเรื่องชมพู่ ไม่ว่าชมพู่เพชรบ้านแพ้ว เพชรสามพรานเพชรสายลุงลักษณะลูกจะป้อม แล้วก็โครงสร้างข้างในเนี่ยมันจะป่อง ก็คือต้องไปซื้อโบลอนมาเพื่ออะไรครับ เพื่อใช้ในขบวนการให้มันขยาย ความกว้าง แล้วก็ทำให้เนื้อมันหนาทำให้รสชาติมันกรอบนั่นคือโบลอนแต่ถามว่าอ้าวแล้วโบลอนที่เรามาใช้เนี่ยมันใช้โบลอนจากเคมีไหมไม่ใช่ครับเพราะการหมักน้ำจุลินทรีย์จากผักผลไม้ก็สามารถเกิดโบลอนได้อย่างชัดเจน นะครับ คะน้าของเราทำไมถึงสูงทำไมถึงยืดทำไมถึงยาวนั่นได้จากกิบเบอร์รี่ลิน เพราะฉะนั้นนี่คือกำลังอธิบายสารอาหารให้ชัดเจนเลยว่าการที่เราหมักไม่ว่าเราจะพูดเรื่องสารอาหารตัวไหนเราก็จะเอาตัวเนี้ยให้เห็นชัดเลยว่ามันเป็นไปตามที่ สารอาหารเขาระบุเขาไว้ว่าสารอาหารตัวนี้ พืชจะเป็นอย่างนี้สารอาหารพืช สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามอาหารได้เลย นะครับตรงนี้ เนี่ยครับสังเกตดูคะน้าทั่วไปเนี่ยใบจะแบน แล้วก็ไม่มีเรื่องของความย่น
อ่า
ต้นนั้นจะไม่ค่อยโตแต่ของเรานี่พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกอะไรเขาเก็บว่าวหรือคนไทยเรียกเขาเก็บโป่ง
เขาโพงเขาโพง
ขโปงนะครับผมมันจะย่นนะครับมันจะย่นเพราะฉะนั้นของเราทุกใบช่วงนี้ที่ท่านเห็นรอยพุนๆเนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าอ๋อหมัดกระโดดไหม เพี้ยไหมไม่ใช่ครับตัวนี้เพิ่งจะกินได้ประมาณสัก 4-5 วันนี้เองก็คือแมงยีนูน ตอนนี้แมงยีนูนกลางคืนนี่เต็มไปหมดที่เราเห็นตะแลนเป็นยาไข่มุ้งเนี่ยเย็นลงมาปั๊บเราต้องเอาตะแลนเนี่ยลงครับเพื่อกางมุ้งไม่งั้นกินจนแล้วว่าต้นนึงเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยๆตัว
แรงมันบ่อย
พอเรากางมุ้งแล้วเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 10% ที่มันเข้ามาได้แต่ว่าถ้าเราไม่กางมุ้งเนี่ยกินเป็นร้อยตัวเลยนะครับ เฉพาะต้นนี้นะครับ ตอนนี้ น่าจะได้อยู่2กิโลแล้ว
อ๋อตัวนี้
นะครับตอนนี้น่าจะได้อยู่2กิโลแล้วเดี๋ยวประมาณวันที่1วันที่2เราก็จะ ชั่งน้ำหนัก เพราะว่าเราจะไปขึ้นเวทีเพราะว่าต้นนี้เต็มที่แล้วออกดอกแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจะออกดอกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาเขาจะออกดอกเนี่ย ยอดเขาจะใหญ่มากนะครับแล้วยอดเขาจะกรอบ หลายๆต้น
เอาเม็ดไปทำพันธุ์ได้หรือเปล่าหรือว่า
เอาไม่ไปทำพันธุ์ได้ไหมส่วนมากแล้วพอ เราเก็บต้นไว้เนี่ย
อ๋อ
เม็ดจะไม่ค่อยเต็ม
อืม
เม็ดจะฝ่อๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าการที่เราเก็บเม็ดไว้เองแล้วไปขยายพันธุ์เองถามว่าได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเพราะว่าเวลาเราปลูกเราก็แบบเก็บหมด ถึงเวลาเราก็ซื้อ เม็ดซองเอามาปลูกต่อต้นนี้ก็จะลักษณะทรงเตี้ยส่วนอันนี้ก็จะลักษณะทรงสูง
นั่นเป็นกระพันนะวะ
ไม่ได้เป็นกระพันครับเพราะว่า ตอนนี้ที่ว่างๆเนี่ยเราก็ปลูกเต็มไปหมด ทีนี้เราไม่ได้ถอนมันก็เลยสูงแข่งกัน
อ๋อ มันแย่งกัน
ใช่ครับแต่ถ้าเราถอนให้ต้นเขาก็จะ
ปกติถ้าปลูกเจ้าใหญ่ๆอย่างนี้ตะปันห่างกันประมาณเท่าไหร่
ใบ จริงๆแล้วที่เราปลูกเนี่ยเราควรจะปลูกห่างกว่านี้แล้วเราก็ใส่2ต้น3ต้นพอต้นไหนที่มันใหญ่เราก็ปล่อยต้นไหนที่มันเล็กแล้วมันลอง
ใส่สองต้นสามต้นต่อหนึ่งหลุม
ต่อ1หลุม
หลุมหนึ่งห่างกันประมาณเท่าไหร่
หลุมนึงก็ประมาณ60เซน
60 เซน
ครับแล้วเราเวลาพอต้นไหนที่มันสวยแล้วเราก็คัดเอาไว้ต้นหนึ่ง
ถ้าจะให้มันใหญ่โตแบบสมบูรณ์เนี่ยไว้ต้นเดียว
ใช่ครับเราไว้ต้นหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นเคมีเนี่ยมันไม่สามารถเอาไว้ได้ก็คือมันถูกกำหนด เวลากำหนดอายุแต่ว่าถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยมันจะได้สารอาหารแล้วมันก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยไม่ต้องดูอะไรครับดูแค่เอาถ่ายมาตรงโคนนิดนึงนะครับ เราว่าระวังที่สุดเนี่ยแค่ลดน้ำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ แค่เราลดน้ำเนี่ยแค่โดนน้ำมันก็หักหมดแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็หักหมดแล้ว
แตะแป๊บนี่หักเลยนะ
ใช่ครับโดนไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าใบขนาดเนี้ยเมื่อมันน่าจะแบบใบแก่ใบแข็งแต่ของเราก็ นะครับ
อย่างนี้ถ้าครอบครัวเดียวปลูกใส่กระถางไว้กินใบไปเรื่อยๆนี่ก็ได้หลายวันใช่ไหม
โอ้ได้หลายวันครับ
ใบหนึ่งก็หนึ่งจานเลยเนี่ย
ผัดได้จานนึงสบายครับแต่ผัดกับข้าวนี่สบายเลยนะครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นสารอาหารเรื่องว่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องสารอาหารพืชเนี่ยเราต้องเรียนรู้ครับ